จะเป็นยังไงถ้านักแข่งทั้ง 4 คนต้องรับศึกจากเหล่าผู้กล้ามากมายที่เข้ามาโจมตี โดยเราจะให้นักแข่งทั้ง 4 คนแคมป์อยู่ในตึก school และให้ผู้กล้าขับรถจาก boatyard เข้ามารุมตี ระดับความยากที่นักแข่งต้องรับมือจะค่อยๆเพิ่มขึ้นไป เริ่มที่เลเวลแรกผู้กล้า 4 คน เลเวลที่ 2 ผู้กล้า 8 คน เลเวลที่ 3 ผู้กล้า 12 คน และเลเวลสุดท้ายผู้กล้า 16 คน โดยในเลเวลสุดท้ายจะแข่งกันแบบ best of 3 และนักแข่งจะมีทั้งหมด 5 คน รวมรัชชี่ที่เป็นโค้ชเข้ามาแข่งด้วย โดยที่ฝั่งผู้กล้าจะมีเพียงปืนและของป้องกันเท่านั้น
มาแล้ว
ไหนอ่ะ
ฝั่งกูฝั่งกูฝั่งนี้
ตัวที่
เฮ้ยมันขับไปที่ฝั่งนั้นอ่ะ เฮ้ยเลยเลยข้างหน้าเลยเลยข้างหน้าเลย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วมาแล้วจะปีนจะปีนจะปีน
จับ
น้องตัวหนึ่ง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 
แล้ว
น็อกสองแล้ว
มาแล้ว
สามสามแล้วโอ้โห อ๋อมันถึงยิงน็อกเขา
มาแล้วเข้ามาแล้วมักติกู
ไปเดิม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 
ยิงยิงยิง
ยิงได้เลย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 
บุ้ม
มาลายเดิมเลยทิว
บุ้ม
มาที่ข้างนี้ไอทิว
บุ้ม
หนึ่งต่อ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 หนึ่ง
มาสี่
เออยิงแล้วมาสิให้
ว่ามันชนด้วยว่ามันชนแน่เว้ย
บุ้ม
มันชนทางเข้าแน่ชัวร์ว่า ชนปะหรือมันขับบน
เฮ้ยเข้ามาแล้ว
เฮ้ยเข้ามาแล้วไอ้สัตว์น้องตัวหนึ่ง
เข้ามาแล้ว
น้องหนึ่ง น้องตัวหนึ่ง
สวย
หัวแตกแล้ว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 
ไหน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 
น้องกี่ตัวแล้วเนี่ย
ยังไงอีกวะ
ไม่รู้อะ
คุยน้องไปสามอ่ะ
ยิงแล้วไปสอง
เฮ้ยนี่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 หน้ากูตัวหนึ่งเนี่ย
เออเนี่ยแพ้มั้งหนึ่งอ่ะ
ไปนะ
เฮ้ยมันชุบมันชุบมันชุบชุบชุบอยู่ยังชุบอยู่ยังชุบอยู่โดนเน็ตก็ชุบอยู่
คือตรงไหน ขอ
ตายแล้วกูเนี่ย
เฮ้ยมันเริ่มปล่อยแล้วปล่อยแล้วกำแพงน็อกสอง
<laughs>
เจอมุมเดิมเลยแต่มันทะลุเข้ามาได้เมื่อกี้
เอาแล้วเดิมเลย
เฮ้ยมีตัวค้ำเหรอ ตัวค้ำเหรอหรือเคไม
มาเห็นไหมที่มวยมั่วเลย
เคมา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 
อย่าทิ้งของพี่โมเต็มเลย
เข้าใต้ตึกกูแล้ว
ตึกกูเต็มเลยอ่ะ
อุ้ยกูน็อก
ตึกโคตรเยอะตึกโคตรเยอะ
ชูได้ปะชูได้ปะ
เออมา
เออมายัง
ลองขึ้นนะยัง
มาแล้วบอกไฟมาแล้วบอก
ขึ้นแล้ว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  ตะกร้าไอ้ตะกร้า
ตึกโคตรเยอะตึกโคตรเยอะ
เฮ้ยไอ้น้องตาย
ตึกโคตรเยอะตึกโคตรเยอะ พี่ดาดฟ้าพี่ดาดฟ้าขวามือเต็มเลยชั้นสองเอาฝั่งไอพี่ มันอยู่ตรงป่องไหมอยู่ตรงป่องอยู่ตรงป่องอยู่ตรงป่อง
มันมาแล้วไอสัตว์
เดี๋ยวโดนกระทืบแล้ว
เฮ้ยกูตาย กูตาย
กูมาแล้วมาแล้ว
โตกูตายเลย โคตรเยอะ
หมดหมด
ไฟน็อกคนแรกเลย
หมด เลย
มันต้องยิงแล้วมันไม่ชุบว่ะมันซ้ำไม่ทันเว้ย
ปั๊มนี้ได้คิวแน่บอกเลย
ป้อมไหน
เนี่ยปั๊มนี้
เอ้ยคันนี้ตัวเดียวเองเหรอ มันขับหนีกันเต็มเลยมึงดูดิ
น้องน้องน้อง
มันขับหนีกันเต็มเลยมันขับหนีกันเต็มเลย
ไฟตาเต็มเลยพี่ไฟฝั่งไทยก็มา ไอ้เหี้ยมาแล้ว
เฮ้ย
น้ำหนึ่ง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 
ความเอก
เล่นเส้นแผนเลยเส้นแผนเลยเส้นแผนเลย
ไอ้ท็อปมึงซ้ำไปยังอ่ะ
ทำไม่ได้เดี๋ยวมันอยู่หลังรั้ว
มี ดากูนับด้วย อุ้ยโอ้โหอุ้ยโดน
อุ้ย
อุ้ย
ไหนเนาะ
เฮ้ย
พี่ไว้แม่ง
ได้
ชุบ
อะไรวะ
มาเร็ว
เฮ้ยปิดไปแล้วโม่ข้างหลัง
เออไม่ปีหรอก
ชิวจัดชิวจัด
เฮ้ยเกือบตาย ว้าว
ไอ้ไฟไปเส้นมุมมันดิ
จะอยู่
คนละฝั่งกันนะคนละฝั่งกันนะคนละฝั่งกันนะ
ไฟก็รู้หน้าต่างให้อยู่ถ้ามันจะปีนอ่ะ
ปีนมาเลย
เว้ย
สวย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 
เฮ้ยมาแล้วมันอยู่บนหัวบันได ตุ้ม หลบเน็ตกู
เรือพังนะเรือจะแตกนะ2 มา 3อ่ะ เดี๋ยวมันนึงขอแตกขอแตกขอแตกนึง
มาเลย
หลับฟ้านักสองหลับฟ้านักสอง
สวย
ซ้ำ
สวย
เฮ้ยไอ้เหี้ย จบน็อกไอ้
เฮ้ยมันปีนตรงกู
ลงมาทำให้หน่อย <laughs> กันมาโอ้ทำมากูได้ปะ
ได้ ไม่ขนาดหมดหรอก
ไม่กูชุบไอ้ไพ่กู
เออมาชุบแล้วชุบแล้วชุบเฮ้ยปิดมาโม่ข้างหลัง
ชุบเองกูชุบเองทำมา
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
แล้วกูขึ้นแล้ว
น้องอีกหนึ่ง
กูเหน็บมาแล้วกูเหน็บมาแล้วกูเหน็บมาแล้ว น้องได้ไงวะ
ขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นบันได
ตายตัวไม่มีตัวแล้ววะ
โม่เอ้ยเที่ยวเที่ยวเที่ยว
ขึ้นมาแล้วเหรอ
เออขึ้นมาละ ไอ้ที่มึงไม่อยู่ตรงอะไรวะรอนะไม่เที่ยวมัน มองมันจัง
อุ้ยสัตว์เอ้ย สวยพี่โม่
เฮ้ยแม่งน็อกอะไรวะไอ้
เฮ้ย
ไม่งั้นมันได้คอร์สมึงคอร์สไฟแล้วเว้ย
ไม่กูจะไม่เก็บหมวกไว้
โยน
เฮ้ยไปตัววิ่งเว้ย
กูโดนสวน
ไอ้โม่ขวาโม่
ขวาไหนเฮ้ย
มาสี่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 
เต็มเลย
อยู่นอกเต็มเลย
เฮ้ย พี่ท็อปจะตาย
ทิวต้องกดนอนแล้วอ่ะ
เฮ้ยเขายิงไกลๆเหรอเขาไปค้ำไกลๆเหรอ
ฮะมีความด้วยเหรอ
มันอยู่นอกมันอยู่นอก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 นอกนอก
เออกูโดนยิงไกลๆอ่ะ
เฮ้ยนี่กูโดน
อ๋อมันยิงจากห้องน้ำเว้ยมันฉีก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 
ดูได้ปะ
ชุบได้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 
พี่โมเออ
ชุบได้มั้งไอ้ไปเข้ามา เฮ้ยไม่ได้แล้วขึ้นมาได้ ขึ้นหน่อยแล้ว
มาแล้ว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  เดี๋ยว ขวาวะ
กูนอนอยู่ตรงนั้น
โอ้โห
ไม่ work ว่ะไม่ work ไม่ work ไม่ work
ไม่มันฉีกมันฉีกยิงข้างนอกมันฉีกยิงข้างนอก
เรียกมันไว้ข้างนอกเว้ย
และนี่คือบทสรุปนักแข่งสามารถผ่านเลเวล 1 และเลเวล 2 ได้เท่านั้น ครั้งหน้านักแข่งจะต้องรับมือกับอะไรอีก อย่าลืมกดติดตามเราไว้ด้วยนะ